ฮัลโหล สวัสดีครับ กับผมกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยเห็นไหม ทุกอย่างอยู่ที่เดิมเลยครับ เลื่อนออกไป <laughs> ก็คือเราจะมารีวิวเจ้าตัวไขควงกระแทกไร้สายตัวนี้นะครับ มียี่ห้อติดมาด้วยชื่อว่า Drill Pro นะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับ รูปทรงมันก็คล้ายๆกับ Makita เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้อ่ะดูต่อดูเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้เขามีโหมดให้ด้วยนะ ตรงนี้เขียนว่า แอล ที เอ็กซ์ ด้วยเหมือนของแท้เป๊ะเลยนะครับ มีรูให้ใส่คลิปหนีบด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ อ๋อต้องกดไปทีนึง มันถึงจะมีโหมดให้เราปรับเห็นไหมครับ แต่ก็มีอยู่แค่ สอง อันนะ ก็คือ large กับ small ตรงนี้เขียนว่า large นะครับ ตรงนี้เขียนว่า small ก็ไม่รู้หมายถึงอะไรเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้คือแบตเตอรี่นะครับ เช็คแบตเตอรี่นะ แล้วก็ปรับอยู่แค่นั้น large กับ small นะครับ ไม่มีตรงกลาง ปรับซ้ายขวาปกตินะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ ข้างในเป็นโลหะนะ ตัวห้องเครื่องข้างในเนี่ยเห็นไหมครับ ที่ผมคิดว่าเขาเอาพลาสติกมาหุ้ม เพราะว่าตรงส่วนเนี้ยมันเป็นโลหะค่อนข้างกว้าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นโลหะล้วนๆเนี่ย เวลาเกิดความร้อนเนี่ย ตรงนี้มันจะร้อน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นยางนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าของแท้เนี่ยมันคือยังไง แต่ยางนี่ก็เดาว่าน่าจะกันกระแทกเหมือนกันนะ กรณีอย่างเช่นเจาะแล้วไปกระแทกอะไรเนี่ย เพราะว่าหลุดจากตรงนี้มาก็คือเป็นห้องเครื่องแล้วนะครับ มันก็เลยถอดได้นะครับยางตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็ไฟมีไหมตัวนี้ไฟก็มีนะครับเห็นไหมครับไฟเหมือนกัน ไฟก็ใช้ได้ แต่ดูไม่ค่อยจะกลางเท่าไหร่นะ ถ้าจริงๆมันควรจะอยู่ตรงนี้ ตรงที่ไอ้ดำๆมันแปะเนี่ยนะครับเนี่ยมันดันไปอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แล้วก็ตัวมันนะครับ ถ้าเทียบกับตัวที่ผมมีนะครับ ตัว สิบสอง โวลต์นะ ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดี นะครับ ตัวนี้ชัดเจนว่าตัวนี้ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ตัวนี้เป็น สิบแปด โวลต์แน่นอน ตัวนี้ทรงมันจะคล้ายๆกับตัว สิบแปด โวลต์ของ Makita นะครับเนี่ยดีทรงดีไซน์คล้ายเนี่ยมีช่องระบายอากาศนะครับ โอ้มีสเปคบอกด้วยศูนย์ถึง สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที แล้วก็ ศูนย์ถึง สามพันแปดร้อย รอบต่อนาที ก็คือน่าจะเป็นไอตัวปรับเมื่อกี้ large กับ small เนี่ยนะครับ ชื่อมีชื่อรุ่นเลยนะ เค ดี ดับเบิลยู เก้าสี่สองสอง นะครับเอาฟังเสียงนะครับ large small นะครับ รอบมันจะต่างกันนิดหน่อย ตรงนี้เขามีสายอย่างนี้มาให้ด้วยนะ ซึ่งไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรๆครับ เผื่ออาจจะอ่ะที่สูงใช้บนที่สูงอะไรอย่างนี้นะครับ แต่มือผมเข้าไม่รอด <laughs> แม่งอาพับขนาดมือจริงโอเค เดี๋ยวไปลองไขดูแต่ผมชอบนะ ทรงมันแบบดูแบบบึกบึน professional ดีนะครับ อันนี้รู้สึกจะอยู่ที่ราคานะ เท่าๆกันนะครับเนี่ยห้าหกร้อยประมาณนี้นะไปดู เพราะว่าราคาขึ้นขึ้นลงลงครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตีไปประมาณนี้ด้วยกัน อาจจะหกร้อยนิดๆก็ได้นะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปลองไขดูนะครับ ไขอะไรล่ะ นี่คือตัวสำคัญเลยนี่ลืม ตรงนี้คือจุดสำคัญที่สุดที่ผมบอกว่าผมไม่ซื้อ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องของไอ้ตัวการจับดอกที่ไม่ดีนะครับ ดึงไม่ออกครับ ดึงไม่ออก ดอกจับไอ้พวกบล็อกต่างๆนะครับอลองนะครับ โนเนมนะ ไม่มียี่ห้อนะครับ ดึงไม่ออก อันนี้ก็เป็นอของ Milwaukee ดอกยาว ดึงไม่ออกใช้ได้ จิ๊กเจาะเอียงผมก็จะใช้ตัวนี้ในการขันสกรูเข้าไปนะครับ อืม ไม่ออกครับ อ่าไม่ออกผมให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ ดึงไม่ออกนะครับขออนุญาตจับนี้ เห็นไหมครับ ไม่ออกใช้ได้ ไปไปลองเจาะนะครับ ผมจะลองอันนี้เจาะดูนะครับอันนี้เป็นไม้สนนะครับ ปึ๊บไป เบี้ยวเห็นไหมมันเบี้ยวอ่ะ เกือบไม่ลงอ่ะอันนี้เบอร์อะไรวะอ๋อนี่เป็นแบบ small ไอ้เป็นแบบเออแบบ small นะครับนี่ผมจะเปลี่ยนเป็นโหมด large นะครับแบบ large เมื่อกี้ small มันเหมือนไม่ค่อยมีแรงนะ small คือเล็กนะครับ เนี่ยพอเป็น large นี่สบายเลยเห็นไหมครับว่ามันกว่ามันจะใช้ไอ้ตัวกระแทกของมันนะเกือบสุดเลยนะมันถึงจะกระแทกเนี่ยอ่ะสมมติถ้าเกิดเราใช้สกรูธรรมดานะครับสกรูเกลียวปล่อยที่เป็นสกรูเกลียวไม้เนี่ยนะครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ ขนาดสามนิ้วนะครับ คุณเห็นไหม งงปะให้ดูอะไรบางอย่างผมเปลี่ยนดอกนะใช้ดอกเดิมนี่แหละนะครับใส่กับตัว Makita ของผมนะครับแล้วก็ใช้สามนิ้วเหมือนเดิมนะครับสามนิ้วเหมือนเดิมดูความแตกต่างของการกระแทกของเขานะครับ เห็นไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออันนี้คืออันที่เป็นดิวโปนะครับคืออันจีนเห็นไหมครับหัวเยินหัวเยินไปเลยนะครับแล้วก็อันนี้คืออันที่เป็น Makita นะครับจมด้วยนะครับแล้วก็หัวไม่เป็นไรเลยนะครับเดี๋ยวผมลองอีกทีนะครับเพื่อความชัวร์ อ่ะลองอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวสามนิ้วนะครับ อ้าวอันนี้ดันลงอีกเอาตรงนี้ใกล้ๆที่เดิมนะครับ อ้าวลงเฉย มันชอบจะหลุดออกตลอดเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ไขปกติเลยนะแต่มันจะหลุดออกตลอด อ๋อผมรู้ละผมรู้ละเดี๋ยวผมมาเคลียร์ให้ ตัวนี้นะครับเจ้าตัว Drill Pro Drill Drill Pro เนี่ยนะครับสิ่งที่มีปัญหากับตัวมันก็คือกว่ามันจะกระแทกได้เนี่ยมันเลยแรงบิดที่มันควรจะกระแทกไปแล้วนึกออกไหมครับสมมติว่าพอเราขันลงไประดับหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยควรเริ่มกระแทกเลยแล้วเพราะดอกมันจะเริ่มหลุดออกมาจากตัวหัวสกรูแล้วพอมันแรงระดับหนึ่งคือตัวไม้เนี่ยมันฝืนกับตัวสกรูปุ๊บเนี่ยดอกไขไขควงของคุณเนี่ยมันจะหลุดออกมาจากหัวใช่ไหมครับมันมีโหมดกระแทกแต่โหมดกระแทกมันมาช้าเกินไปครับมันเลยจุดที่ไอ้ตรงเนี้ยมันจะ safe ไปแล้วคือมันเลยไปแล้วทำให้ตัวหัวของไขควงเนี่ยมันหลุดออกมาจากหัวสกรูก่อนมันก็เลยเกิดการ burn แบบนี้นะครับคือโหมดกระแทกมันมาช้าเกินไปนั่นเองนะหวังว่าน่าจะเข้าใจอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะมาลองไขอันนี้นะครับนะครับเปลี่ยนเป็นดอกนี้นะครับผมจะลองโหมด small อีกครั้งหนึ่ง เออ นี่กระแทกมาเร็วดีนะครับ อ่ะ ผมเปลี่ยนเป็นโหมดล้านนะ เปลี่ยนเป็นโหมดล้านแล้วนะครับ เออ อันนี้เข้าละ แสดงว่าตรงตามทฤษฎีของผมละ คือแรงกระแทกอะมาช้า แต่พออันนี้มาช้าไม่มีปัญหาเพราะอะไร เพราะไอ้ตัวหัวเนี่ยมันอยู่ในบล็อกอยู่แล้ว มันก็ไม่หลุด แต่ที่ตัวนี้มีปัญหาเพราะ torque มาช้าเนี่ย ปากไขควงเนี่ยมันหลุดซะก่อนนะครับ ก่อนที่ torque มันจะมากระแทกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ดูความเร็วไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้กับตัว Makita ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัว Makita นะ ดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ แรงผิดกันนะ ขี้เกียจไขละเสียงดัง เดี๋ยวผมจะต่อด้วยตัวเดิมนะครับ จำความเร็วเมื่อกี้ไว้นะครับ ต่อด้วยดิวโปรเมื่อกี้นะครับ เป็นโหมดลาดนะครับ อันนี้มันทะลุทะลุเหล็กอีกแล้ว เห็นไหมครับ ลงง่ายเลยนะครับ เนี่ยทะลุเหล็กแล้ว เมื่อกี้มันดันเหล็ก แสดงว่าใช้ดีใช้ได้ แต่ torque มาช้า อ่ะ ไปสรุป โอเค ขออนุญาตสรุปเจ้าตัวดิวโปรนิดนึงนะครับ ตัวเนี้ย torque มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้ยังสู้ไม่ได้ถูกไหมครับ ตัวนี้วิ่งช้ากว่าตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมเดาว่าน่าจะอยู่ที่ เมื่อกี้ดูจากความเร็วนะครับ เดาว่าน่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนะ ความรู้สึกผมเองนะครับ ตีว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกลบนะ แต่ดูจากความเร็วความแรงเนี่ยใช้ได้นะครับ แล้วก็ความอุ่นๆไม่ถึงกับร้อนนะครับ อุ่นๆ แต่ตัวนี้จะร้อนเร็วหน่อย ผมว่าน่าจะเป็นที่มอเตอร์มันไม่ได้ใหญ่มาก แต่ด้วยความที่มันเป็น brushless ทั้งคู่นะครับ มันก็ได้ความแรง ก็เลือกกับการใช้งานที่ถูก เพราะว่าอย่างที่บอกมันคือของจีนนะครับ มันไม่ใช่ของแท้ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับ แต่ผมพิสูจน์ให้แล้วว่าไอ้ตัวจับดอกเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ ดีมากนี่ดึงไม่ออก ตัวนี้ก็ใช้ได้จับดอกดี แล้วก็อันนี้แล้วก็โหมดใช้ได้จริงก็คือเบากับแรงนะถ้าเกิดคุณขันอะไรเบาๆก็ small นะครับ แต่ดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ก็ใช้โหมด large เป็นหลักดีกว่านะครับ โอเค ก็คิดว่าน่าจะจบไปนะสำหรับเจ้าตัวดิวโปรตัวนี้นะครับ แล้วก็พ่วงตอนท้ายมาด้วยเจ้านี้อีกตัวหนึ่งก็หวังว่าทุกคนจะถูกใจนะ ผมรีวิวให้แล้วนะครับ ลิงก์นะครับของทั้งสองตัวนี้นะครับมีอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณไปซื้อในลิงก์นั้นนะครับ มันจะไม่มีย้ำอีกครั้งนะครับ มันจะไม่มีแบตเตอรี่ให้นะครับนะแล้วก็ไม่ต้องมาถามผม ผมไม่ได้ขายนะครับ ถ้าคุณอยากซื้อนะครับ คุณกดที่ใต้คลิปนี้มันจะมีลิงก์ให้ ถ้าเกิดลิงก์นั้นมีปัญหาผมก็จะมีลิงก์สำรองนะครับ เกิดกดเข้าไปดูให้หมดมันมีอะไรบ้างนะครับ และเดี๋ยวผมจะลงแบบสำรองไว้ให้นะครับ แยกซื้อนะครับ แล้วผมก็จะลงที่ชาร์จไว้ให้แยกซื้อนะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อืม เก็บ ฮะ อ่ะ ยังไม่ไปกันอีกเนี่ย อ่ะถ้ายังไม่ไปนะ มีเรื่องมาบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกเครื่องมือต่างๆนะครับ ที่ผมมีนะครับ เป็นการฉลอง subscribe ครบ ห้าหมื่น sub นะครับ ของช่อง ฟุ่มเฟือย Channel นะครับ กติกาง่ายมากครับ ตอนนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กด sub กด sub ช่องผมซะให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะมีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับ โดยผมจะมีเครื่องมือต่างๆ มาแจกนะครับนะครับ น่าจะประมาณสัก สามสี่ เครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ใครอยากได้นะครับ รอติดตามได้เลยนะครับ กด sub ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดนะครับสำหรับฟุ่มเฟือย Channel นะครับ สำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ไปจริงๆนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย